นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัทุอิมิตสังมหาณทิยา อธิวัฒนานังสุรคันตานังสัพพเทวานังอิมินาสก,กาเรนาะสัพพเทเวปูเชมะข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาเจ้าแม่นาทีทาวสีธันมนร แม่ยานางเรือและเทพ,พย,ยดาทั้งหลายเทีสิ่งสถิตยอยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ด้วยเครื่องสักรรการะทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบกศรรุศสนละกิบุเทศสนกุศล ให้แก่คุณรัชนะพิรุณหาพัทผู้วายชนนักบัดน,นี้จะได้ประกอบพิธีลอยอัธิและอังคารของคุณรัชชนะพิรุณหาพัทผู้วายชนขอจะแม่นาทีเท้าสีันอนอร แม่ยะนางเรือและเทพยดาทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองรักษาอัฐิและอังคารของคุณรัชนะพิรุหาพั์ผู้วายชนและขอได้โปรดอนุโมทนาโดนบันดาลให้ดวงวิญญาณ ของคุณรัชนะวิรุณหาพัฒน์ผู้วายชนจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพประสบสุขในทิพยวิมานช่วนัวเนิรันร์การเทอน